สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งไทยลีก BYD SEALION 6 LEAGUE 1 ฤดูกาล 2025-26 นะครับ วันนี้เป็นเกมการแข่งขันนัดที่ 6 ของฤดูกาลกันแล้วนะครับ พามาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมานะครับ ชมเกมคู่ระหว่างสวาทแคทนครราชสีมา FC นะครับ เปิดบ้านเล่นกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับสำหรับทีมผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณทิติพงษ์อ่อนสวัยและผมมนชัยสุขโขนะครับมาร่วมบรรยายเกมการแข่งขันในนัดนี้ครับ
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันดับตารางคะแนนใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ
เกมเริ่มครับเป็นเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับอยู่ในชุดขาวครับบอลยาวของอามินเกรมส์ ธนชัย บีบเข้าหาของตุลานแล้วได้ด้วยขาคณะขวาล็อกซัดลูกนี้ติดเซฟธนชัยดุราชครับเกือบโดนลงโทษนครราชสีมา
มาดูจังหวะเก็บบอลของคณะคำยกครับนี่คือจุดเด่นของเจ้าตัวครับแต่ตั้งป้อมนานไปหน่อยครับธนชัยไปอยู่ในพื้นที่ที่พอจะเซฟได้แล้วครับน่าจะได้สุดๆนะครับโอกาสนี้ส้มหล่นแล้วนะครับเมืองทอง
เวนเดล ดึงจังหวะเล่นหน่อยครับขับชิงมาเองครับเวนเดลหาบอลพุ่งมาตรงนี้โดนขวางเลยยังมาได้ต่อแล้วเวนเดลมองแล้วครับเปิดกลับมาแถว2แล้วยิงโอ้โหข้ามคานออกไปเยอะเลยครับฮิโรตากะมิตะ
โอ้เป็นจังหวะยิงที่น่าผิดหวังจริงๆครับเพราะว่าตัวของมิตาเนี่ยสอดมาคนเดียวครับไม่มีแนวรับครับแต่ต้องชมครับเพื่อนในจังหวะนี้ครับลุยมาสวยครับเวนเดลแล้วตัดมาตรงกลางมิตาโอ้โห คือปรับศูนย์อยู่ครับแต่ว่าตรงนั้นมีบล็อกอยู่2คนครับก็เลยเลือกยิงแล้วก็ข้ามคานออกไปครับ น่าจะได้สุดๆครับ
เท่าไหร่นะครับ หวังเข้าไปทำในพื้นที่สุดท้าย วรเชษฐ์ เปิดตัดเข้ามาให้กับตุรานหมุนแล้วตุรานยิงลูกนี้ 1-0 ครับเมืองทองได้ประตูขึ้นนำแล้วครับโอ้โหมาได้ประตูในนาทีที่
โอ้โห
59 ครับ
โอ้เกมดูเหนื่อยๆครับแต่ได้ประตูสำเร็จจนได้ครับทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดครับดูอีกครั้งครับเริ่มที่ลูกทุ่มครับอุรเชษฐ์มองแล้วยกไปตุรานจับบอลฉลาดมากครับจับแล้วหมุนยิงได้เลยทันทีครับ โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าลาลิกเสียเหลี่ยมเต็มๆนะครับแล้วโอ้โหถือว่า เป็นการจับแล้วหมุนกลับมาโอ้โหยิงลอดหว่างขาของทางอนุศักดิ์ใจเพชรนะครับแล้วก็ผ่านทางด้านของธนชัยหนูราชมาด้วยครับ
เวนเดลเปิดให้กับดิสมิโลแล้วจุดตัดทบ เกรมส์ยังมาได้เร็วเลยครับ
อุ้ย
เอาจุดโทษโอ้โหสิงห์เป่าเป็นจุดโทษครับ โอ้เดี๋ยวดูกันอีกทีเลยครับ เป่าแล้วครับ เดี๋ยว VR ก็คงท้วงมาครับถ้ามันไม่เป็นจุดโทษเลยครับ
เดี๋ยวต้องดูครับนี่เป็นจังหวะแรกเลยนะครับที่เกรมเองมีโอกาสออกมา action โอ้แต่ตรงนี้ต้องมาลุ้นก่อนครับว่า ตัวของเดนิสมูริโรอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่าครับแต่จังหวะปะทะเนี่ย บอล ตกลงมาวิ่งผ่านลายมา อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับ
ผู้สินก็คุยกับห้อง VR นะครับ
นี่ครับตีเส้นมาแล้วครับ
เนี่ยอย่างนั้นก็ย้อนกลับไปดูลายล้ำหน้าด้วยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง
โอ้
เอา
confirm ครับไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำครับ
เหลือจะเชื่อโอ้โห
ตรงกันครับ คอมพีซแล้วนะครับเอาครับเดนิสมูริโลเรียกจุดโทษเองเดี๋ยวจะยิงเองนะครับดวลกับอาร์มินสเกรมครับ ทำเสียจุดโทษครับ ให้โอกาสแก้ตัวกันครับในช็อตนี้เลยครับ เดนิสมูริโล1-1ครับตีเสมอได้สำเร็จครับนครราชสีมา
โอ้แล้วเป็นขวัญใจของ แฟนๆนครราชสีมานี่ครับดีกีตาร์เลยครับ
นี่ไง
<laughs> ที่ผมบอกแล้วว่าเขาคิดอยู่ในใจว่าวันนี้ยิงได้ต้องดีกีตาร์แน่นอนครับโอ้โห ยิงไปคนละทางครับเขายิงไปด้านซ้ายนะครับขณะที่แกรมเนี่ยพุ่งไปทางด้านขวานะครับ โอ้ เฉียบจริงๆครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับนครราชสีมา FC เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป1-1ครับไม่ให้เล่นลูกตั้งเตะลูกนี้ครับแบ่งกันไปทีมละ1แต้มวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณทิติพงษ์หอดสวายและผมมนชัยสุโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ